เป็นคู่ขา
Dancing Queen
เป็นคู่ขาของผมคือคุณ
เรียกคู่ใจได้ไหมเรียกคู่ใจได้ไหม
ไม่ใช่
เรียกคู่ขาเดี๋ยวปิ่นขึ้นมาเต้นนะเดี๋ยวปิ่นขึ้นมา
ก็เขาเต้นกันไงมันใช่ขามันเป็นคู่ขา
โชว์ อ๋อใช้ขาเต้น
เออ
คู่แขน
เออ
อ๋อ
ก็คือคุณคริสติน่าอากีล่าครับ
อ๋อ
มาแน่นอนเธอมาแน่นอน
ควีนรักกันนาดู ลงทะละ
อ๋อ นางมา
อุ้ยตายแล้วตีนาก็มา
เออ
คุ้มคุ้มคุ้มอ่ะ
อ่ะ ครูเอาคนที่สองคนที่สอง
อีกใคร
คนที่สองนี่คือแบบน้องสาวเป็นน้องสาวที่ถ้าเปรียบเสมือนที่นาเป็น queen เธอน่าจะเป็น princess เธอน่าเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการ
ค่ะ
dance บ้านเราก็คือคุณทาทาอมิตาทาทายังครับ
และไพริกและไพริกคือ แกรี่
แกเอาเพลงสากล I believe อย่างนี้ได้ไหม
ไม่เอารุ่นฉันสิ
เออ
เอารุ่นตอนฉันเต้นได้
นอกนั้นจะมีคนหนึ่งที่ผมบอกแล้วว่าครั้งนี้เป็นการรวมสเต็ปเทพทุกรุ่นนะฮะอีกท่านหนึ่งก็คือจะเป็นไอดอลของผมคนหนึ่งเห็น
จ้ะ
ใคร
มาตลอดระยะเวลาเขาเป็นสุดเทพของเจ้าพ่อเป็นเขาเรียกว่าเต้นแบบแนวเบรก
โอ้
นั่นก็คือคุณตู้ดิเรกครับผมสาวบางโพแม่โอ้จริงๆ สาวบางโพโก้จริงๆ
พอเหอะพอ
ไม่ใช่
คือทำไมฉันต้องทำพี่ตู้อ่ะฉันอยากเป็นทาทา
วันนี้ค่าจ้างกี่แสนอ่ะไม่ใช่ วันนี้ค่าจ้างกี่แสนอ่ะ
เอาทำเพื่อบริษัท
ที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือคุณโจอี้บอยครับผม
เพลงอะไรครับเพลงอะไรเชิญนะเชิญนะ
ตุ้ม ตุ้ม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 เฮ้ยตุ้ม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 เฮ้ยตุ้ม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 อันนี้น้ำจังจะมาจับเบาเบา
พอ
ดูทุ่มเทเนาะ
มันยอมนะพี่สี่รอบก็รู้สึก ตื่นเต้นนะฮะแล้วก็รู้สึก เขาเรียกว่ามันเกินความคาดหมาย ที่สำหรับการที่มีคนที่อยากจะ มาร่วมงาน J20 Anniversary Concert ครั้งนี้ 4 รอบ แล้วก็ได้ยินจากพี่ชอตเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาว่าจะเปิดรอบ 4 ก็
จริงๆเพิ่งตัดสินใจกันเมื่อกี้นี้เองนะคะเพราะว่าบัตรเพิ่งจะเช็คบัตรแล้วก็พบว่า3คือจริงๆตอนแรกเปิด2รอบแล้วก็ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงก็หมด
ครับผม ครับ
ก็เปิดรอบ3กันแล้วก็เพิ่งเช็คตะกี้นี้ว่า ก็เหลือบัตรอยู่ประมาณไม่ถึง100ใบก็เลยตัดสินใจกันเมื่อกี้นี้เองว่าเปิดรอบ4กันเถอะเพราะว่า
ไม่ถึง100ใบ ใช่
สงสัยจะโดนด่าแน่เรา
โดนแน่เลยก็เพิ่งเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกของเราเราก็รู้สึกดีใจที่ก่อนวันแถลงข่าวบัตรหมดเกลี้ยงชนิดที่ว่ามันไม่เหลือเลยแล้วก็เราก็เกรงใจแฟนๆที่ มีอีกจำนวนมากที่ไม่ได้ บัตรไปเพราะฉะนั้นเขาก็ทวิตมาหาผมบ้าง Facebook มาหาผมแล้ว Twitter มาหาพี่ชอตบ้างก็เราก็โดนเยอะอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ชอตเลยก็บอกว่าก็มาถามผมว่าจริงๆด้วยกำหนดการก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์มันก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเต็มอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ต้องบอกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ต้องใช้แรงเยอะมากเพราะว่า dance กันตลอดเวลาเพราะฉะนั้น
ใช่ฮะ
ถามว่าทีมงานพร้อมค่ะแต่ก็ต้องถามกันว่าพี่เจไหวไหมอันนั้นเพราะสำคัญที่สุดคือตัวพี่เจเอง
ใช่ฮะก็ผมก็แล้วแต่นายสั่งแล้วกันเพราะผมเป็นทหารของ A-Time Showbiz อยู่แล้วก็เพราะฉะนั้นถ้าพี่ชอตบอกรอบ4ไหวผมก็ไหวเพราะว่า เราเตรียมร่างกายมาปีที่ผ่านมาผมฟิตร่างกายมากกว่าปกติเพราะว่าช่วงระยะ30 ปีที่ผ่านมาผมค่อนข้างที่จะทำงานเยอะแต่ว่ามาปีนี้เราดูแลสุขภาพเพราะว่าได้ยินพี่ชอตบอกว่าจะจัด 20 ปีเจเจตรินมาประมาณปีกว่าผมตั้งแต่วันที่พี่ชอตพูดมาวันนั้นผมก็เตรียมร่างกายมาเพราะฉะนั้นรอบ3รอบ4รอบ5ก็ได้นะพี่ถ้าพี่เปิดผมโอเค
ถามถึงวันเสาร์หน่อยครับที่จะมีสองรอบเนี่ยพี่เจมีการฟิตซ้อมยังไงบ้างแบบ
ก็นี่ฮะเพราะว่าเราก็ทำกันบ้านแล้วก็ตอนนี้ก็ทุกคนก็ ซ้อมกันเต็มที่ไม่เพียงแต่ผมแล้วก็นอกนั้นเป็นพวกแดนเซอร์พวกดี dance troupe ด้วยแล้วก็มีคนทำดนตรีทำเอฟเฟกต์ทุกอย่างทุกคนเตรียมงานกันอย่างดีจริงๆฮะครั้งนี้ผมรู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกดีใจเพราะทุกคน professional แล้วก็ทำงานใน part แต่ละคนเนี่ยเต็มที่เพราะฉะนั้นผมก็เต็มที่ผมซ้อม เจ็ตสกีผมซ้อม ปีนี้เข้ายิมไปด้วยเพิ่มด้วยเพิ่มเรื่องของกล้ามเนื้อด้วยเรื่องของแรงด้วยอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นอีกช็อตหนึ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผมเป็นคอนเสิร์ตอีกครั้งหนึ่งที่ผมจัดเต็มที่สุดในชีวิตของผมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เต็มที่เพราะฉะนั้นจะ4รอบรอบที่4ผมว่า ต้องมันแล้วก็รอบ1 2 3 4ผมบอกนี้ได้เลยฝากข่าวไปบอกว่าจัดเต็มทุกรอบสนุกเหมือนกันทุกรอบและทุกที่นั่งไม่ว่า 1,200 1,500 2,000 2,500 สนุกทุกพื้นที่เพราะว่าเวทีครั้งนี้เราดีไซน์ให้สนุกทุกพื้นที่ครับคือ 20 ปีครั้งนี้ผมก็ได้เล่าเรื่องราวของตัวเองนะฮะในตลอดระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมาผมเจอกับอะไรบ้างในชีวิตผมเจอกับเรื่องราวสายดนตรีของผมใครบ้างได้เจอกับเพื่อนคนไหนบ้างเพราะฉะนั้นใน 20 ปีจะแทบเห็นได้หมดในเรื่องราวของไม่ว่าจะเป็นดราม่าหรือการแดนซ์หรือความสนุกจะอยู่ในนั้นหมดนะฮะโดยเฉพาะความพิเศษของมันเนี่ยแน่นอนเรื่องราวของแขกรับเชิญก็บอกแล้วว่าครั้งนี้คือสเต็ปเทพทุกยุคจะมารวมตัวกันในฐานะที่ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นของพวกเขาลองว่าสนุกแน่นอนประทับใจแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญแขกรับเชิญ ในเรื่องของครอบครัวหรือในเรื่องของบางคนที่อยากจะเห็นคนนู้นคนนี้ผมบอกนี้ว่าได้เห็นแน่นอน
ยังมีอีกค่ะยัง
มีอีกเยอะนะ
มีอุบไว้อีกยังมีแขกรับเชิญประเภทที่เราเก็บไว้ก่อนอีกด้วยนะคะแต่อยากจะบอกว่าใครก็ตามที่รู้สึกว่าเห็นภาพพี่เจแล้วก็อยากเห็นใครหลายๆคนในชีวิตของพี่เจก็จะได้เจอกันในวันนั้นด้วย
ฮะ ครับ ครับผมก็คือ
ที่ไม่คาดคิดด้วย
ที่ไม่คาดคิดด้วยจะได้เห็นก็จะได้เห็นนะครับ
ค่ะที่ไม่คาดคิด
ถ้ารอบสี่เต็มจะมีรอบห้าไหมคะ
เนาะไปถามไขข้อกระดูกก่อนนะฮะ คือถ้ารอบ4เต็มผมว่าเหมาะแก่เวลามันพอดีแล้วมั้งผมว่าน่าจะ 4 รอบก็น่าจะพอดีกับวันกับสถานที่กับทุกอย่างแล้วแต่เดี๋ยว ไหวฮะผู้เล่นแต่หมายถึงว่าผมว่า มันอยู่ที่องค์ประกอบหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าจัดคอนเสิร์ตรอบนึงเนี่ยมันไม่ใช่เป็นผมคนเดียวมันต้องทีมงานด้วยแดนเซอร์ด้วยแขกรับเชิญด้วยเรื่องของคิวด้วยต่างๆ ว่าจะได้หรือเปล่า แต่เดี๋ยวดูก่อนถ้าวันนี้พี่ ๆ น้อง ๆ สื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์ไปรอบ 4 เกิดหมดภายในชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมงนี้ เดี๋ยวพี่ชอคงโทรมาหาผมเอง ถ้าจะเอาไม่อยู่น่ากลัวจะดูไม่จืดหัวใจเจ้ากรรมถูกเธอยึดไปเมื่อวานเน่หัวใจที่สนมันเด็กอ่ะไม่ทันได้ไว้กับขี่ควบคุมอย่างนี้ก็ยังนี้ก็ยังหลุดหายไป ให้ใจกลับมาเหมือนเก่าก็ยังกลัวกล้าให้มันกลับมาก็ไม่รู้มันจะมาไหมถ้าเธอไม่ยอมให้กลับหรือมันกลับมาไม่ได้ก็คงต้องยอมอยู่ตรงไหนให้มันดูแล้วกันนะ อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การ ถ้าอย่างนั้นคงต้องวางให้เธอเรีย ไปเลยป่ะไปเลยป่ะไปเลยป่ะฉันจะคอยดูแลไปเลยป่ะไม่ใช่โอเคตามเธอแจมันก็เลยตามใจไปเลยป่ะไปเลยป่ะไปเลยป่ะฉันจะคอยดูแลไปเลยป่ะใจโอเคมันจะตามเธอแจมันก็เลยตามใจ โอ้ย เชิญชวนที่คนเดียว ให้ใจกลับมาเหมือนเก่าก็ยังกลัวกล้าให้มันกลับมาก็ไม่รู้มันจะมาไหมถ้าเธอไม่ยอมถ้าเธอไม่ยอมให้กลับหรือมันกลับมาไม่ได้ก็คงต้องยอมอยู่ตรงไหนให้มันรู้แล้วกัน อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การ ถ้าอย่างนั้นคงต้องวางให้เธอเลี้ยง อยู่กับฉันมันก็ คงไม่ได้การ ถ้าอย่างนั้นคงต้องวางให้เธอเลี้ยง Yeah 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 อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การ ถ้าอย่างนั้นคงต้องวางให้เธอเลี้ยง Yeah. Oh yeah!